ปาเปนะละมตีสุจิ คนสะอาดไม่ยินดีในความชั่วนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้พระวัดกู้ วัดกู้ตั้งอยู่ที่ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เป็นที่รู้จักจากเหตุการณ์เรือประเทียบล่มในแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณใกล้กับวัด อันนำมาสู่การสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระอัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วัดนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ด้านนี้จะเป็นพระพุทธไสยาสน์ ประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหารโล่ง มีความยาวถึง สามสิบสาม เมตร นี่นะฮะ พระพุทธไสยาสน์วัดกู้ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆวันนี้อากาศดีมากนะครับ วันนี้ฝนไม่ตก วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่สอง เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านนี้จะเป็นพระอุโบสถหลังเก่า ข้างในเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อสมปรารถนาด้านนี้เป็นพระอุโบสถหลังใหม่ เพิ่งสร้างเสร็จนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูที่เก็บเรือ พระที่นั่งของสมเด็จพระเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ที่อับปางอยู่ด้านหลังวิหารพระพุทธไสยาสน์ เรือพระที่นั่งล่มเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ขณะมีพระชนมายุได้ สิบเก้า ปี หก เดือน ยี่สิบเอ็ด วัน นี่นะฮะ เรือที่อับปางเขามาเก็บไว้ด้านหลังของวิหารพระพุทธไสยาสน์ เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนิดนึง นี่นะ อาจจะมืดนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ส่วนด้านนี้จะเป็นศาลสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ ชาวบ้านเรียกศาลพระนาง เรือร่ม จริงๆแล้วสถานที่เกิดเหตุอยู่ที่หน้าวัดเกาะพญาเจ๋งหรือวัดบางพูด เลยวัดกู้ขึ้นไปทางเกาะเกร็ดนะครับ นัตถิปาปังอะกุมพโต บาปไม่มีแก่ผู้ไม่ทำนะครับ นี่นะฮะ ด้านนี้จะเป็น ท่าน้ำ โอเคนะครับเพื่อนๆ